สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดี FC ต้าเม็คโคสะเมิงทุกท่านครับผม คลิปนี้พามาชมครับ เจ้า Sany Sy135c ครับบูมยาว 12 เมตรครับโดยอาจารย์เดียวนะครับ อันนี้กำลังลอกคลองอยู่พี่น้อง โอ้โห ดูพี่น้องนี่นะครับ พามาชมนะวันนี้มาชมเจ้าบูมยาวครับพี่น้อง ลอกคลองลอกคลอง โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานแล้วพี่น้องกับมุมบรรยากาศแบบนี้นะครับ การเล่นน้ำเนี่ยนะครับนี่ สุดๆเลยจานเดียว โอ้โห ต้องใช้ประสบการณ์อย่างเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ ออกมาครับจานเดียว นี่ ปลาแตงปลาแตง ลึกแท้นี่จาน อุ้ย วันนี้นะมีปูดำครับ บอกเลยว่ามีปูดำแน่นอนพี่น้อง มีปูดำแน่นอนพี่น้องถอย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  ถอยถอย จานระวังนะจานเดี๋ยวถือผม โอ้โห จานเนี่ย โอ้โหไม่ระวังเลย นี่ เนี่ยครับให้ดูเทคนิคนะครับเวลาเขาลอกคลองนะที่เลนนะเป็นเลนเนี่ย พี่เดียวแกจะตั้งเนี่ยเทคนิคนะครับเนี่ยแกจะตั้งด้านข้างเห็นไหมครับ เวลาแกตักเลนใส่ ในข้างด้านในเนี่ยมันจะไม่ไหลนะเอาดินแห้งมาตั้งด้านข้างนะครับเทคนิคเล็กน้อยของคนขับนะ บางทีคนขับใหม่ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็คือถ่ายทอดให้ชมครับให้ดูกันสังเกตนะครับ แกตั้งยาวมาจะเป็นดินแห้งหมดครับนั่นนะตั้งด้านข้างเนี่ยเพื่อไม่ให้เลนมันไหลนะ ครับนี่นะครับเทคนิคเล็กน้อยของคนขับนะครับ ดูเหมือนง่ายนะแต่งานแบบนี้ยากนะครับต้องใช้ประสบการณ์นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่เก่งจริงเถ้าแก่ก็ไม่ขับนะเสี่ยงจมครับเนี่ยครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆของคนขับครับ ดูอาจารย์ โอ้โห โอ้ สุดบูมพี่น้อง วันก่อนมาตักเจอปลาครับ ไม่รู้จะได้ปลาไหมวันนี้คอยดูหน่อยพี่น้องเอ้ย เนี่ย บูมยาวๆครับ135นะ จาน ดูอาจารย์ดูอาจารย์ ช่วง อุ้ย สุดๆอาจารย์ จุก โอ้โหข้ามฝั่งได้เลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนึกว่าอยู่มาเลเซีย นึกว่าอยู่อินโด เอา เนี่ยครับเทคนิคนะครับเทคนิคของคนขับนะครับของพี่เดี่ยวนะเนี่ยครับแกใช้ดินแห้งมาตั้งนะด้านข้าง นะครับ เพื่อ อะไรเพื่อไม่ให้เลนนะตอนนี้เขาลอกคลองนะมันเป็นเลนนะดินเลนนะครับ มันจะไม่ไหลนะครับสังเกตเลยเป็นดินแห้งหมดเลยครับที่พี่เดี่ยวตั้งขึ้นมานู่นนะครับ โอ้จาน โอ้เนี่ยเทคนิคเหมือนกันนะพี่น้องเอาขึ้นไปเลย เนี่ยครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับคนขับเนี่ยนะครับเนี่ยให้เห็น เนี่ยเทคนิคนะครับเอาดินแห้งมาตั้งนะครับด้านข้างนะแล้วก็เอาตรงนี้เศษวัชพืชเศษไม้ เอาไปนู่นไว้ข้างในนะครับแล้วก็ตักเลนใส่ทีนี้มันก็ไม่ไหล แล้วก็โล่งด้วยครับพี่น้องเนี่ยครับเทคนิคของคนขับเล็กๆน้อยๆนะบางคนก็ไม่รู้นะงานเลนนะครับบางคนก็ตั้งไว้ทำไมมันไหล เนี่ยแกใช้ดินแห้งตรงนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ตั้งขึ้นมาดูก็ตั้งมาเลนไม่ไหลเลยสวยด้วยนะครับ เนี่ยครับประสบการณ์ของคนขับนะนี่ สุดๆอาจารย์ โอ้โห เนี่ยครับงานเลนงานบ่อกุ้งไม่ใช่ธรรมดานะครับงานแบบนี้ดินแบบนี้เสี่ยงจมด้วยนะครับ ถ้าคนขับไม่เก่งจริงนะเขาไม่ให้ขับนะงานบ่อกุ้งนี่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับตามเป็นคนสุเมืองไม่ได้คุยนะไม่ได้โม้นะครับต้องใช้ประสบการณ์จริงๆนะครับเหมือนตอนนี้ลอกคลองอยู่อาจารย์เดี่ยวลอกอยู่เนี่ย นะครับต้องใช้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ พอดีคนขับไม่ พี่ควรแกยังไม่ให้ขับนะพอดีมาจากอีสานบ้านเราเนี่ยครับยังไม่ชำนาญนะก็เลยว่า ให้อาจารย์เดี่ยวขับให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสอนเขานะครับ เนี่ยครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกับตามโกงเมืองสวัสดีครับ